น้อยวอสังประภัยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์
ซ้อมอยู่ที่
ที่เด็ดครับ
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ทีเด็ด99แล้วมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ก็เยอะครับ
พวก
ครูปั้มครูซ้อมก็
ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยที่อยู่ตอนนี้ช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
25ครับ
สูงเท่าไหร่
178ได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข้าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอซุปเปอร์เล็กเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยเลย
ยังไม่เคยเลยไอ้นี่ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมการต่อยยัง
ก็เขาเป็นมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้มาเจอซุปเปอร์เล็กเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เราครับ
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาบนเวที
ครับ
ล่าสุดไปต่อยที่ไหนมา
สารคามครับ
สารคามวันนั้นต่อยกับ
คมตัดครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปเนาะวันนั้นก็เบียดกันแหละใช่ป่ะแล้วไปพลาดหลังๆก็หลุด
ครับ ใช่ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวท
30ครับ
103
130 31ผม131ครับ
แล้ววันนี้มา135
ครับ
มาแทนป่ะหรือมวยในรายการ
ก็เลื่อนมาต่อยก่อนอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อที่ก็มีต่อยที่หน้าทั้งคู่เลยป่ะ หรือว่า
น่าจะครับ
อ๋อก็เลยยกมาวันนี้135เลย
ครับใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วเกิดถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักนี่เวทใหญ่เนี่ยคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินน่าจะเกินหน่อย
ประมาณเท่าไหร่ได้
136 37ได้ครับ
ก็ประมาณปอนด์2 ปอนด์ได้ก็คือเหมือนวิ่งทุกครั้งนะยืดเส้นยืดสาย
ครับ ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ก็ 100% ได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เปล่าพร้อมมาชนะกับค่าย
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ผมมาอยู่
กี่กิโลได้
3 โลเนี่ยครับ3-4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ของเราประมาณ
ก็100 กว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ก็เป็นแรงใจแรงเชียร์ผมนะครับเต็มที่ครับ
พร้อมแจ้งเกิดนะพร้อมชนะด้วยอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเคขอบคุณครับ
ผมซูเปอร์เล็กทีมเมืองนนท์ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันเล็ก
ซ้อมมาร่วมเกือบ3 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีมเมืองนนท์ครับ
อยู่ที่เดิมแล้วไฟนี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีพวกก้องกุลาพวกหนึ่งล้านเล็กพวกดวงสมพงษ์อะไรก็ช่วยกัน
ก็เพื่อพี่ๆตัวใหญ่ในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ย่าง21ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยประมาณ77 78ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ68ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอธงน้อยเนาะเคยต่อยกับธงน้อยไหม
ไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลยไอ้นี่คือครั้งแรกเลยแล้วเราได้ดูยังธงน้อยมวยสไตล์อะไร
ครับ เข่า
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
เรื่อยๆครับไม่เร่งไม่รีบ
ก็ เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้ยบนเวทีเอา
ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ปตก
อตกนั้นต่อยกับ
ต่อยกับขนองสุข
เป็นไงบ้างวันนั้น
โดนน็อกครับ
อ๋อไปพลาดไปพลาดโดนอะไรอ่ะ
โดนศอกครับ
อ๋อโดนศอกเลยหล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่ต่อยอยู่
วันนั้นก็135 36
วันนี้ก็135เนาะถ้าเกิดวันนี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาด
ใช่ครับ
ของเรา
เกินครับ
มาเกินประมาณเท่าไหร่ได้
ครึ่งปอนด์ได้
คือบอกก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้ของเรากี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็100%เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่รังสิตนี้นะพร้อมมาเอาชัยชนะกับใครด้วย
พร้อมครับ ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
100 ขึ้น
100 บวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
ขอนแก่นครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ผมด้วย
วันนี้เต็มที่นะวันนี้คู่เอกช่องทู
ครับ ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับโอเคเลยขอบคุณมาก